กินเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆที่เข้าอบรมเนี่ยโอ้โหมีทุกรุ่นนะครับ นะฮะ ทุกวุฒิทุกเพศทุกวัยเลยนะครับเมื่อวานนี้มันเป็นความอบอุ่นที่ มันเกิดขึ้น มันคือวัฒนธรรมองค์กรที่งดงามของ Top Up to Lead Top Up Your Life ของเรา เอาละครับ Guest Speaker แขกรับเชิญของเราวันนี้ ท่านแรกที่จะขึ้นสู่เวทีนะครับ นะฮะท่านเป็นพนักงานขับรถนะครับและก็ท่านอยู่ในตำแหน่ง Amethyst ด้วยนะครับมีสิทธิ์เข้าอบรมหลักสูตร เอ็น แอล พี นะครับที่มูลค่าประเมินไม่ได้เลยทีเดียวในเดือนหน้านะครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วทุกท่านครับกดเลขมงคลแปดเก้าแปดเก้ากดหัวใจรัวๆต้อนรับคุณกิตติพันธ์วาสุกรัตน์เชิญครับ มาหรือยังครับ
ท่านอาจจะตื่นเต้นนะครับ
คุณกิติพันธ์คุณกิติพันธ์นะครับวาสุกรัตน์นะครับพร้อมไหมเอ่ย อ่าโค้ชอุ้ยช่วยดูด้วยนะครับ
กำลังไล่ดูอยู่นะครับยังไม่เห็นโปรไฟล์ของท่านนะครับยังไม่เห็นโปรไฟล์ของท่าน
ผู้นำผู้นำของท่านครับผู้นำของ คุณกิติพันธ์นะครับ ผู้แนะนำหรือว่าผู้ผู้นำในองค์กรนะครับ ลองเปิดไมค์มาแจ้งข่าวรายงานดูนะครับคุณกิติพันธ์ครับ วาสุกรัตน์นะฮะ
สวัสดีครับ
คุณอุ้ยครับ
ได้ยินไหมครับ ผมกิติพันธ์วาสุกรัตน์ครับ ผมพร้อมเข้า
ฮัลโหล
โอเคได้ครับ
สวัสดีครับผมกิติพันธ์ครับ
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
เชิญครับเชิญเลยครับ
เชิญพูดได้ใช่ไหมครับ
โอเคครับเชิญครับท่าน ขออภัยด้วยนะมาสักครู่นี้ลบออกไปนะท่านเปิดไมค์อยู่นะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกคน
ครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับ
เชิญ
แบ่งปันได้เลย
สวัสดีครับคุณผู้
เลยครับ
ครับ
ฟัง สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ผมกิติพันธ์วาสุกรัตน์ครับ เรียกผมว่าต่อนะครับ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสก็คือคุณสุพิรณัฐ อัฐไกรวันวที สมัครเข้ามาในช่วงมาร่วมงานในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ภายใต้สายงานของพี่นันทวัน พี่ต๋อย ดอกเตอร์ปราสิทธิ์บัวทอง โค้ชหมูประเภทสอนน้อยศิลป์ และโค้ชจัมโบ้ คุณวสวัสดิ์เมธาพิทยาพรครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สร้างระบบดีๆทั้งสอง ก็คือบอสทั้งสองท่านนะครับ คือดรสรวัตรไพศาลสรวัตร คุณพัฒนลีไพศาลสรวัตร นะครับ แล้วก็อดีตเนี่ยผมเคยทำงานมาหลายด้าน พนักงานบริษัทฝ่ายขายกินเงินเดือนนะครับ และล่าสุดเป็นพนักงานฟรีแลนซ์ไม่มีเงินเดือน ขายรถยนต์กับกินเงินคอมมิชชั่น ท่านประธานสรวัตรอธิบายทุกอย่างทุกเรื่องให้เข้าใจถึงการทำงานที่ถูกต้องนะครับ งานที่เคยทำมาส่วนใหญ่คืองานขายสินค้า คือมีคู่แข่งเยอะ แต่ที่บริษัทเนี่ย ที่บริษัท Top Up Tourist เนี่ยสอนวิธีการทำงานแบบง่ายๆ และผลตอบแทนที่ดีกว่า และมีระบบการทำงานคือมีผู้เรียนเยอะมาก แล้ว อืม บรรยากาศในวันอบรมดูอบอุ่นนะครับ สนุกสนาน ผมเพลิดเพลินกับการฟัง เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็สนใจข้อมูลดีๆด้วยเช่นกัน แล้วผมมีเป้าหมายแรก เป้าหมายแรกนะครับ ต้องดำเนินการภายในหนึ่งเดือนก็คือว่าต้องให้มีรายได้ หนึ่งแสน บาทในตำแหน่งรูบี้ คือตำแหน่งทับทิมใช่ไหมครับ อ่า เอ่อ ก่อนที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้ ผมพบว่าการทำงานและสภาพแวดล้อมที่เราต้องแบ่งปัน ต้องแข่งขันกันเนี่ยครับ ขอทานโทษนะครับ การทำงานในสภาพแวดล้อมที่เราต้องแข่งขันกันสูง ระยะทางจากบ้านในตอนนั้นเนี่ย ผมอยู่พักอยู่ที่เกาะเกร็ด เกาะเกร็ดก็คือเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คุณย่าของผมอะท่านเป็นคนเชื้อสายไทยมอญครับ เวลาเดินทางต้องฟิกซ์เรื่องเวลาเป็นอันดับแรกเลย คือต้องข้ามเรือออกไปทำงาน ต่อรถเดินทางเข้ากรุงเทพ เรือออกเที่ยวเช้า ไปให้ทันเข้างาน ถ้ามาช้าก็ถูกหักเงินนะครับ คือถูกหักค่าตัวเขาคิดเป็นนาทีเลยนะครับ คิดกันเป็นนาทีเลยทีเดียว ที่ทำงานก็รถติดเหลือเกิน ก็อยู่แถวบางหว้านะครับ หลายๆท่านคงจะรู้นะครับว่าแถวบางหว้า แถวเพชรเกษมเนี่ย รถมันติดขนาดไหนนะครับ แล้วเลิกงานก็ต้องรีบขับ เอ่อ รีบกลับรถเลยนะฮะ ให้ทันเลิกงาน แปดจุดสามศูนย์ ก็ต้องรีบมาขึ้นรถให้ทัน เพื่อมาลงเรือที่ปากเกร็ดนะครับ ข้ามเรืออีก แล้วก็เดินเท้าต่อเข้าบ้าน ผมก็ต้องข้ามฟากมาทำงานแบบนี้ทุกวัน ระหว่างน้ำกับบกนะครับ เป็นแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ถ้าเรือหมด ผมก็ต้องเหมาเรือหางยาวนะฮะ เหมาเรือหางยาวที่ใต้สะพานพระรามสี่ คือเขาจะมีสัมปทานเรือตรงนั้นนะครับ นั่งเรือเข้าบ้าน ก็เสี่ยงภัยอยู่ตลอดนะครับ ครับ เรือล่มก็เคยมาแล้วครับ นี่ก็คือกิจวัตรประจำที่ผมเลือก แล้วก็การดำเนินชีวิตที่แสนน่าเบื่อเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมเลือกเดินทางนี้เพื่ออะไร นะฮะ แล้วก็ปัจจัยที่เราต้องการก็คือว่าเงินเดือนไงครับ มนุษย์เงินเดือนอย่างเราและเพื่อนๆของเราทุกคนส่วนใหญ่จะต้องทำงานแข่งกับเวลา อืม ผมเคยบ่นในใจทุกวันนะครับ ว่าไปเช้ารถติดทำงานเย็นเลิกงานกลับบ้าน ชีวิตอยู่ในวงจรของคนที่ทำงาน ไปแบบนี้ แต่ก็เป็นชีวิตที่เราเลือกเองนะครับ จะดีกว่าไหม จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีรายได้อีกช่องทางที่แน่นอนนะครับว่าแน่นอนว่าต้องเหนื่อยในช่วงแรก แรกๆของการเรียนรู้ และลงมือทำงาน ทุกคนนะมีความฝัน แต่นับจากวันนั้นนะมันเริ่มจางหายไปจากชีวิตของเรา เราเราลืมไปแล้วหรือ ว่าผมว่าเราต้องการอะไรในชีวิต ผมโชคดีที่ยังมีทั้งพ่อและแม่นะครับ มีทั้งพ่อและแม่ คุณแม่ที่คอยดูแล คุณพ่อที่แสนจะห่วงใยผม ท่านทั้งสองสูงวัยแล้ว ทั้งชราภาพมากแล้ว คุณแม่ก็เป็นแม่บ้านที่ที่สอนลูกฮะ สอนลูกให้รับผิดชอบงานบ้านเอง คือต้องทำเอง ดูแม่ทำแล้วทำตาม คุณพ่อผมเคยทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ท่านมีลูกทั้งหมดสี่คน ผมเป็นผู้ชาย คือเป็นผู้ชายทั้งสามคนฮะ แล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งคน ผมกับพี่ชายเราเป็นฝาแฝดกัน เหมือนก็เหมือนกับพ่อผมที่เป็นฝาแฝดเหมือนกันครับ ผมเป็นแฝดคนน้อง พ่อผมเป็นเซลแมนที่มีความสามารถนะ เลี้ยงลูกให้มีความสุขสบาย ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียหนึ่งครั้ง อิรักสองครั้ง แล้วก็ที่ญี่ปุ่น หลังสุดที่ญี่ปุ่นฮะ ตอนอายุประมาณห้าสิบแล้ว ห้าสิบกว่าๆ เพื่อส่งเงินมาให้แม่ ช่วงนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ฮะ ผมถึงใกล้ชิดและมองเห็นโอกาสที่พ่อทำงานและสอนให้เราลงมือทำ ก็ลงมือทำบนพื้นฐานของความถูกต้องรวดเร็วและปลอดภัย สมัยเด็กๆพ่อไม่มีเวลาได้อยู่กับลูกนะครับ แต่ก็มักจะฝากคำสอนดีๆผ่านทางเทปแคสเซ็ต ก็สมัยก่อนจะมีบริการพัสดุไปรษณีย์ที่เรียกว่า Airmail ครับ Airmail ก็จะส่งทางอากาศนะครับ คือพ่อจะเอาวิทยุเทปเนี่ยของเยอรมันทิ้งไว้ที่บ้าน แล้วเมื่อพ่อส่งเทปมาในนั้น ก็จะมีคำสอนถึงลูกทางทั้งฟังผ่านเทปคาสเซ็ตลูกทั้งสี่คน และพ่อจะร้องเพลง ร้องเพลงที่แสนไพเราะเลยนะครับ ร้องเพลงที่เพราะลงในเทป ทุกวันนี้ผมยังเก็บเทปพวกนี้อยู่เลยครับ แล้วก็ก็จะพูดคุยฝากดูแลลูกๆทุกคน อืม ผมเชื่อว่านะฮะ เวลาของเราทุกคนมีค่า ไม่มีใครแก่เกินที่จะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่มีคุณ ที่เอ่อที่มีคุณค่านะฮะ แล้วก็การเรียนรู้อย่างถูกต้อง ก็จะช่วยให้เรามีแบบแผนการในการทำงานคือช่วยร่นเวลาให้มันสั้นลงนะครับ ร่นเวลาให้สั้นลง อืม ความสำเร็จเนี่ยล้วนเกิดขึ้นได้จากการลงมือทำและก็ทำยังไงก็ต้องทำ ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ต้องทำ ทำได้หรือไม่ได้ก็ต้องทำนะครับ มันเห็นให้มันเห็นดำเห็นแดงกันไปเลยฮะ ให้มันเห็นดำเห็นแดงกันไปเลย ดีไหมฮะ เพื่อนๆทุกคนดีไหมครับ ผู้ฟังทุกคนที่เคารพ เวลาเช้าตรู่ที่เงียบสงบ มามีเสียงนก มีเสียงกบคางคกร้องกันระงมเลยฮะ ผสมกับเสียงนกในยามเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้กล่าวไปล่วงหน้าแล้ว เช้าที่ฟ้าหลังฝน มักจะมองเห็นแสงสว่างลอดออกมาจากก้อนเมฆ เมื่อเกิดปัญหา ขอให้ท่านจงสำรวมความคิด กำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆ เข้าออกช้าๆ ช้าๆ ปัญหาทุกอย่างมีไว้แก้ไขนะครับ อย่าเก็บเอาไว้ให้มันปวดใจเลย อย่าเก็บปัญหาไว้ให้มันปวดใจเลย มาร่วมกัน มาร่วมกันฝ่าฟัน แก้ปัญหาของเรา ทำให้มันจริงจังกันเลยดีไหมครับ ให้มันเห็นผลกันไปเลย บางท่านที่ตื่นมารับฟัง ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านสมาชิกทุกคนที่เข้ามารับสดับรับฟังเสียงของผมในตอนนี้นะครับ เสียงของต่อคนนี้ ผมยังมั่นใจนะฮะ มั่นใจว่าธุรกิจมีธุรกิจนี้ทำให้ผมก้าวข้ามอุปสรรคสู่สภาพทางการเงินที่มั่งคั่งได้ ผมเชื่อว่าหนทางที่เราบากบั่นพยายามมานาน จะเหลือสั้นลง ความสำเร็จกำลังเข้ามาหา แล้วก็เป็นโอกาสเดียว ที่ผมจะทำให้พ่อกับแม่ทั้งสอง รู้สึก อืม รู้สึกสดชื่นหัวใจอะครับ รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ลูกชายคนนี้ทำ อยากให้ท่านทั้งสอง เอ่อ ทั้งสองสบายนะฮะ แล้วก็อยากพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวครับ พูดถึงประเด็นนี้แล้วมันรู้สึก รู้สึกมันจุกอยู่ในลำคอนะครับ มันจุกอยู่ในลำคอเลยครับ มันพูดถึงความรู้สึกแบบนี้มัน แบบบอกไม่ถูกเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะทำตามเป้าหมายที่วางไว้
ขออนุญาตครับ
ผมเป็นเพียงแก้วน้ำชา
กิติพรครับ
ครับ
สรุปภาพรวมความประทับใจเมื่อวานนี้นะครับเชิญเลยครับ
กิติพันธ์ครับ ครับผม สรุปภาพรวมก็ ผมได้พบกับเพื่อนๆ แล้วก็แรงบันดาลใจ แล้วก็พบว่าธุรกิจนี้สร้างความประทับใจ แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จ ท่านด็อกเตอร์ทั้งสอง เมื่อวานท่านด็อกเตอร์สรวัตรก็ได้พูดถึงวิธีการทำงาน แล้วก็ให้กำลังใจ ผมได้รับประทานอาหารที่ถูกปากและอร่อยอย่างเหลือเชื่อครับ ไม่ใช่เพราะหิวนะครับ ผมพูดจริงๆว่าอร่อย กลิ่นน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลอยมาตั้งแต่ผมยังไม่ถึงเต็นท์เลยครับ แล้วผมก็รู้สึกอิ่มอร่อยมาก และมีความสุขที่ได้มีทุกๆท่านคอยให้คำแนะนำ คือไม่มีคำว่าแข่งขันกัน ไม่มีคำว่าใครมาก่อนมาหลัง คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ แล้วก็ได้รับความปรารถนาดีและความหวังดีจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งมาก ซาบซึ้งสะเทือนใจมากครับ รู้สึกขอบคุณ แล้วก็ขอแบ่งปันความสุขเนี้ย แล้วก็ขอให้ทุกท่านเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ มีความสุขตลอดไปนะครับ ประสบความสำเร็จก้าวสู่เป้าหมายที่ทุกท่านวางไว้นะครับ ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ
ขอบพระคุณครับเพื่อนสมาชิกครับ
ครับขอบคุณคุณกิติ